ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เอาลงมาให้ทุกท่านได้ดูได้เทียบเคียง พระสมเด็จพิมพ์นี้ สร้างในยุคต้นนะครับ เดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง 1600X ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ไปดูด้านหลังครับ ดูเนื้อพระนะครับ นะครับ ครับ นะครับสวยมากครับ พระพิมพ์ยุคต้นนะครับตัวนี้สวยดูครับ เป็นนิ้วมือนะครับเป็นมือนะครับ ครับวางซ้อนกันครับ สวยมากครับ ครับที่ ขานะครับทับด้านบนนะครับ บนลงล่างครับสวย ฐานแซมนะครับ สวยมากครับ ใบหู สวยมากเลยครับคมมาก ครับสวยจริงๆนี่คือพระยุคต้นนะครับ ลางๆมัวๆคือคราบกันไซนะครับ คราบกันไซ นะครับ สวยมากครับนี่คือพระยุคต้นครับ สวยจริงๆครับ มวลสารเยอะครับมวลสารเม็ดเล็กๆๆเยอะครับ สวยมากครับ ให้ดูด้านหลังครับ องค์นี้มีปิดทองนะครับปิดทอง ดูกี่คราบแคนไซครับขาวๆไหมครับ เดี๋ยวเราต้องพลิกดูครับนี่ครับแล้วดูด้านในครับเป็นเนื้อนะครับ ดูเม็ดมวลสารครับเม็ดดำเม็ดแดงครับดูครับ นี่แหละครับ นี่ครับพระ สมเด็จวัดระฆังยุคต้นครับสวย สวยมากครับ นี่ครับสวย นะครับ คราบน้ำมันตังอิ๋วเยอะครับคราบน้ำอ้อยนะครับ คราบน้ำอ้อย มันมีทองครับมีทอง พิมพ์นี้จะไม่ อันนี้ครับ ให้ดูนะครับให้ฟ้องด้วยให้ดูด้วยภาพนะครับ มีทองครับไหมครับ ทองครับ สวยครับ ถูกใจกดติดตามผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจลงให้ดูนะครับ นี่ครับ หมดย่นย่อนะครับ สวยมากครับ ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ